ตัวถัดมาครับผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย Red Panda นะผม เจ้าแพนด้าแดงหน้าตาเหมือน raccoon เลยว่ะ <laughs> มันเป็น raccoon หรือมันเป็นหมีแพนด้าวะเนี่ยเขาบอกว่า Red Panda แพนด้าแดงนะผมอ่ะมาดูกันว่าเจ้านี่ทำอะไรได้นะวางลงไปครับอ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ ดี วาย เขาบอกว่าทุกๆ สิบเอ็ด นาทีเนี่ยจะไปที่เกียร์หรือว่า seed หรือว่า pet shop นะครับผมและจะทำการ restock หนึ่งอย่างนะผมแบบ random อ่ายิ่ง item rare ก็ยิ่งมีโอกาสขายน้อยนะอ่ะโอเค พอเข้าใจได้นะผม แล้วก็ไม่สามารถ Copy ความสามารถหรือว่า refresh ความสามารถนี้ได้นะโอเคโอเค แต่ว่าลด cooldown ได้นะ เหมือนดีโลอ่ะดีโลเป่าให้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม มาดูกันว่ามันจะ restock อะไรนะจะ Red Panda มาพร้อมแล้ว ไปแล้วผม ไหนมันไปไหน มันไปไหนอะ <laughs> มันวิ่งไปไหนวะ อุ้ยนี่ไง restock pet shard gear อ๋อ restock อันนี้ gear shop นะผม gear shop gear shop เห็นปะนี่ไง cleaning pet shard อ่าอ่าโอเคโอเค ประมาณนี้นะมันไป seed shop เหรอ นี่มันมา seed shop อ่ะ <laughs> มันมา seed shop bamboo seed โอ้มันรี bamboo seed มาให้อ่ะ มึงรีมาอันเดียวเองเหรอโอ้ <laughs> มันมานอนกิ้งอยู่หน้าลุงแซม <laughs> แล้วมันก็รีต้นไผ่ให้เราต้นหนึ่งนะผมโอ้ย
ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ